เจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้นะครับนี่คือเรื่องเล่าเช้านี้เพื่อเครื่องมือแพทย์ในภูมิภาคนะครับเราเปิดบัญชีในโอกาสปีที่สิบเอ็ดของเรื่องเล่าเช้านี้ เพื่อจะร่วมกันจัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลในภูมิภาค
ค่ะ
ยอดบริจาคล่าสุดนะครับน้องไบรท์
หกสิบสี่ล้านหกแสนหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ บาทค่ะ
เป็นบัญชีกระแสรายวันธนาคารกรุงเทพสาขาอาคารมาลีนนท์
เลขที่บัญชี ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด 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 ค่ะ
ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับนี่เกินกว่าความคาดหมายเป็นอย่างยิ่งเมื่อวานนี้ยังมีผู้มาร่วมทำบุญกับเราเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่คุณประยุทธ์และคุณปัทมาวงวารีจากอโรมาคอฟฟี่กรุ๊ปนะฮะ
ค่ะ
มาบริจาคให้คุณประยุทธ์เนี่ย แหมเป็นแฟนเก่าแก่กันเลยนะฮะ
ใช่
เป็นแฟนประจำกันจริงๆแล้ววันเกิดท่านด้วยนะฮะสุขสันต์วันเกิดด้วย
ค่ะ
มามอบเงินบริจาคจัดซื้อเครื่องมือแพทย์เนี่ยหนึ่งล้านบาท
ค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
นะฮะ แล้วก็ยังมีบริษัทโอสถสภานะฮะน้องไบรท์
รวมบริจาคกับเรา หนึ่งแสน บาทค่ะ
อ่าขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับคุณเมตตาอุทกพันธ์นะครับจากบริษัทอมรินทร์พรินติ้งแอนด์พับลิชชิ่งนะฮะ มอบเงินมาร่วมทำบุญอีกหนึ่งแสนบาทด้วย
ค่ะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับทั้ง Aroma Coffee Group โอสถสภาแล้วก็อมรินทร์พรินติ้งแอนด์พับลิชชิ่งนะฮะ ท่านผู้ชมก็ยังบริจาคได้ต่อนะฮะจะเปิดบัญชีอีกระยะหนึ่ง นะครับ